ตอนเห็นโตไอ้น้ำยางหันหลังให้ โอ้ยน้ำเอ้ยน้ำไหลท่วม สวนเกษตรอินทรีย์วันนี้ใจห่อเหี่ยว แนมไปเห็นแล้วดังเศร้า โอ้ยแนมไปเห็นแล้วดังเศร้า มาอุกเอา แห่งสลาย หัวใจคนเออ โอ้ยหนัวโอ้ยหนัว โอ้ย ละนา มาบัดนี้ พวกพี่น้องท้องถิ่นดินอีสาน อุทกภัย มายามเอ็ดจังใด บ่มีแล้ว หัวใจเอ้ยใจสลายบ่มีแนวฝันพ่อ มาเห็นกัน น้ำตาไหล ต้นบักพร้าวต้นไม้ที่ปลูกไว้ โอ้ยลอยน้ำดอกลัง ลอย น้ำก็ไหลอีกจ้อยบ่มีว่าเบาบาง มองไปเห็นสายทาง ลังไหลในตอนนี้ สิลาเมื่อละเด้อเจ้าให้อยู่ดีเด้อสวน นี้ ให้อดทนเด้อแจ่มเจ้า โอ้ยให้เจ้าผ่านไปได้อย่ามีมือว่าสิเศร้า ลาละเด้อหมู่เจ้าฝูงหมู่ต้นกล้วยต้นไม้ทั้งหลาย ให้มีใจยาวยาว ให้เจ้าใจยาวยาวอย่า สิมีวันหลัง หากว่าไป กันแล้ว เมื่อใดน้องสิคงตา นี่หรอบ่ นี่เด้อมา